เฮ้ย เอาละเฮ้ยทำอะไรกัน
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยนนท์ โหนี่มันร้านเฮียตีดีกว่า
ใช่เนี่ยเราร้านเฮียตีกันนะพี่
เฮียตีร่มเกล้าโหร้านเขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะไปดูรถข้างหลังหน่อยดีกว่า เฮ้ยข้างหลังก็ เฮ้ยไอ้เฮีย เฮ้ย เอาละเฮ้ยทำอะไรกัน
ไปไหนไปไหน
ทำอะไรกัน
ไปไหน มานี่ก่อนเลยไปไหนไปก่อนเลย
เดี๋ยว
มันไปไหน
ทำอะไรเป็นอะไรกัน
มึงบอกใจเบลกูอ่ะมึงตุ๋ย ตูดกูแล้วอ่ะเลือดออกเต็มตูดเลยอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าให้รีเบลให้ตังค์
ไม่ได้ดิมึงบอกไอ้เลือกเอาเลยจะสีอะไรอ่ะ
เนี่ยมีตังค์200เนี่ยเอาตังค์มา
เนี่ยกูเจ็บตูดหมดแล้วเนี่ยตูดเป็นเลือดเต็ม
เฮ้ย
บอกว่าบิด
เลยเนี่ย
เอา
200พี่ช่วยด้วยเลยมันเอากระเป๋าผมไปเนี่ยเฮ้
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ย เดี๋ยวพี่มันจะตีด้วยขวดแว็กเนี่ย
เนี่ยมันจะหนีหนูอย่างเดียวเลยดูดิ
ตีด้วยขวดแว็กด้วยพรีเมียมแว็ก
โอ้
มันจะหนีหนูอย่างเดียวเลยบอกจะให้รถสองคันเอาไว้ขับไปเที่ยว
เคยใช้อยู่ ไม่เดี๋ยวก่อนเอาหนูโดนอะไรคะ
มันบอกว่ามันจะให้รถหนูมันก็บอกว่าเดี๋ยวขอตุ๋ยตูดก่อนแล้วจะให้รถหนู
แล้ว
พอตุ๋ยตูดเสร็จมันจะหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ผมบอกว่าผมมีตังค์200ผมจะให้200ไม่ได้ให้รีเบล
ไม่ได้ดิก็เนี่ยมันบอกว่าเดี๋ยวรถมาให้เลือกเอาเลยสองคันละรีเบลสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยเลือกเอาเลย
เฮ้ย โอ้โหรีเบลสีแดงกับสีฟ้า
เนี่ย
แล้วมาทำอะไรกันหลังรถอะ
อ่ะ
ก็ บอกว่าจะให้รถหนูไว้ขับอ่ะ
หลอกเอาแล้วหลอกเขาจริงป่ะ
หลอกหนูอ่ะ
ไม่ได้หลอกมีตังค์อยู่ 200 ให้ตังค์
ไม่ได้ต้องรับผิดชอบนะเนี่ยเลือดออกตูดมาแล้วเนี่ย
ให้ตังค์ไปยัง
ยังไม่ให้
เอายังไม่ให้ก็
ยังไม่ให้
ต้องรับผิดชอบไม่ได้ไม่ได้
แลกตังค์ได้ไหมเอาตังค์ไปแทนได้ไหม
ไม่หนูจะเอารถ
เอารถด้วยโอ้โห
เนี่ยเลือดออกตูดมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหเลือดออกตัว
ทางแล้วเนี่ย
ไอ้นก
นิดเดียวเอง
โอ้โหมึงเนี่ย
นิดเดียวเอง
นี่ไม่เลือกเลยนะ
จุ่มไม่ลึกจุ่มให้ไม่ลึกเอง
จุ่มเลยเหรอ
จุ่มเลยเฉยๆ
จุ่มได้ไงเลือดออกเต็มเลยเนี่ยผมจะหนีหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ
เลือดออกแล้ว แหมผมก็เป็นคนกลางพอดีไปเจอมาเลย โอ้โห
เนี่ย ต้องเนี่ยดำหมดเลยเนี่ยเอาหนูสีหนูดำหมดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลือดมันเป็นสีดำเหมือนเนี่ยมันเป็นมังกรนะป่ะเนี่ย
มังกรนะมั้งเนี่ย
อะ โอ้โห
ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห อุบาทชาติหมามากไอ้เหี้ยมึงนี่เหี้ยจริง ทำอะไรกัน เลิก
เอ้า
แหม
บอกแล้วบอกให้เอาที่ดินเนี่ยพาหนูมาเอาเนี่ยเหมือนไปยัดเยียดท่าหมาอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย
จะเอาเย็ดท่าหมาอย่างเดียวบอกพ่อบ้านก็เอาไอ้ท่าไม้เฮียอะไรหนูก็เจ็บเลือดก็ออก
มา โอ้ท่าหมา
มันได้ feel ได้ feel
โอ้โหมึงพอได้แล้วนะ
อ่ะโอเค
โอ้โหตายห่าแล้ว
วันนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่
เอาอีกเหรอ หลอกมันอีกเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หลอกไอ้นนท์
ไอ้พวกนี้ ลอยนวลเอ้า
ไปดูตุ๊กแก
มาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน PS Big Bike นะครับ
ครับผมและผมทับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้กับ
แล้วพบกับน้องตุ๋ย
สวัสดีครับผมน้องตุ๋ยตูดครับ
โอ้โห เอ๊ะ ความไวเป็นของ
ปีศาจ
ความฉลาดเป็นของ
จอมยุทธ
ความจังไรเป็นของ
กู
นะเอาวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่3คัน
ครับ
3คัน2สไตล์ นะรุ่นแรก Royalenfield ไอตัวนี้500 Classic Bullet Classic 500 นะปี
ครับ
2000 ปี
2018
2018 โอ้โห
เป็นไง
Rebel ตัว limited สี limited edition สีเทาจากศูนย์กระจกแต่งมีแฮนด์ ทรงสูงเรียบร้อยแล้วกาดหม้อน้ำมีแล้วกระเป๋าข้างแบบฮาร์เลย์มีเรียบร้อยแล้วคันนี้ปี
ครับแฮนด์สูง
2019 และสีแดงไอ้คันนี้ที่หนูอยากได้ใช่ไหม
2019
ใช่หนูอยากได้เนี่ย
หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้
หนูอยากได้ ไอ้เหี้ยไอ้มึงไปเอาไม้มาตีหนูทีวะไอ้เหี้ย นะอ้าว Rebel สีแหมกูนี่เห็นไม่ได้ละ
ไม่
เนี่ยหนูอยากได้แต่ไม่ให้หนูเนี่ย
มึงนี่
ดู
เสื่อมด้วย มึงเลิกเป็นตุ๊ดเลยนะ รู้ไหมล่ะ
แล้วดูดิหุ่นแม่งอย่างไงนี่เลยนักมวยต่างชาติเลย
โอ้โห สีแดงปี
2018 พอ2017
2017 โอ้โห สภาพแบบนี้ สวยเช้ง
ครับ
เริ่มที่คันแรก Royalenfield ปี 2018 สีเขียวขี้ม้านะตัวนี้ย้อนยุคไปเลยสมัยโกโบริ ตอนแรกเนี่ยกะจะทำลายพรางด้วย แต่ไม่เกิดเอาแบบนี้ดีกว่ามันมีความคลาสสิกอยู่แล้วมันมีร่องรอยมีประสบการณ์
ไม่เกิดเอาสีนี้ ใช่
นะ มีร่องรอยสวยงามอยู่แล้วนะแฮนด์นี่ก็สวยแล้วไฟหน้านี่ก็เป็นไฟทรงกลมกระบอกมีครอบแกนโช้คเรียบร้อย
ก็คือเป็นทรงคลาสสิกโบราณเลย
ล้อนี่ก็เป็นล้อซีกลวด สูบเดียว500 ซีซี
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกเนี่ยผมกะแบบว่าเฮ้ยจะเก็บสีใหม่หรืออะไรแต่รถมันพอมันมาแนวนี้มันมีความคลาสสิกมันมีร่องรอยมันมีอะไรที่มันเป็นแบบว่ามันวินเทจ
อืม
คนที่เขาชอบวินเทจเขาก็ชอบอะไรที่มันวินเทจ นะ
ครับ
ท่อเธอก็เงาวิงนะเบาะเดียวมีสปริง ถ้าลูกค้าต้องการซ้อนมีไหม มีเบาะไหมมี
มี
ตัวนี้มีให้ด้วย
ครับ
นะสภาพโดยรวมก็ถือว่าเอาละสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย
เนี่ยเงาวิ่ง
นะ
ฝาโครงฝาเครื่อง
แล้วเลขไมล์ 11,000 โล โอ้โหแล้วเครื่องดีซะด้วย
เป็นไงดู
ดูเสียงเนี่ย
นิ่มๆรอบเดินเบานี่นิ่งมาก
โอ้โห
รอบเดินเบาเขานิ่งมากจริง
นะสำหรับคันนี้สภาพแบบนี้ เช้งเช้งวินเทจ เก็บเอกลักษณ์ริ้วรอยเอาไว้โดยที่แบบว่าไม่ต้องคลีนเลยเราขายแบบนี้เลย
อ่ะ ขายแบบนี้เลย
นะโหใครได้ไปดิประดับร้านไปแต่งร้านแนวคาเฟ่แนวกาแฟเก่าร้านนม
ใช่ ใช่เอาไปแต่งอย่างเงี้ยสวย
ร้าน นั่งดื่มชิลๆนะ
เอาไปแต่งสวยอย่างเงี้ย
79,000 บาท
79,000 บาทโอ้โห
คันต่อไปฮะ Honda Rebel300 ปี 2000
19
เอ้ย ปี 19 สีเทาสภาพแบบนี้เขาเรียกว่านางฟ้า
2019นะ ครับ
นางฟ้ายางหน้าหลังเต็มๆกระเป๋าหลัง สองข้างทรงฮาเล่สีถังนี่สีเทาแลมโบโอ้โห
ไง
ดูแล้วดูแล้วดูนี่มันน้องฮาเล่เนี่ย
ใช่
นี่มันน้องฮาเล่เนี่ย
น้องฮันเล่ชัด
นะ
ๆไง
เป็นไงสภาพแบบนี้
ทะเบียนโอ้โหสวยด้วย
เฮ้ย
ทะเบียนสวยด้วยเป็นไง
เอ้าทะเบียน 6,000 ด้วยทำไมไม่ถอดเก็บไว้แล้วไมล์ 13,000 โล
ไง คาร์ดเคิร์ดนิ่มหมด โอ้โห
โอ้โหรับประกันความสดเครื่องยนต์ปึกปัก
ใช่
นะ ปี 19 300 คันนี้เปิดราคาอยู่ที่
ปี19 อยู่ที่
95,000 บาท
95,000 บาท
และคันสุดท้าย Rebel300 สีแดงปี 2017 ไฟหน้าแต่งทรงคลาสสิกแล้วเขาเรียกว่าทรงโอสคู
2017 ครับ
นะยางหน้านี่ใหญ่ๆนะกาดว่าน้ำมีแล้วท่อนี่ โอ้โห
ออก
มาจากสำนักเดียวกันไหมเนี่ย
ครับข้างเดียวเลยอันนี้ออก
เดี๋ยว โอ้ยยังไม่ใช่อันนั้นปลายปืน
ไม่ใช่
อันนั้นปลายปืนอันนี้ปลายกลวย
ครับ
นะ โอ้โห
เนี่ย
อันนี้เก็บให้ดีอันนี้เก็บให้ดี
ไฟท้ายแต่ง ครับ ไฟท้ายแต่งหมดครอบถังมี
นะ โห ขอบถังมีเรียบร้อยแล้วสีแดงด้วยไม้
ครับ
17,000
ไม้ 17,000 โอ้ยเป็นงานเสียง ลมไม่ออกไปนู่นลมออกไปนู่น
ดูลมดูลมเอาไปด้วย
นู่นนู่นนู่นลม
ไอเราก็นึกว่าอะไรอยู่ตรงต้นไม้
เออ
ดีดปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ เฮ้ย แม่งเจอสิ่งลึกลับแล้ว
ใช่ป่ะ
อ้าวตอนแรกเราก็นึกว่าแรงกระแทก
ดู
เฮ้ย
โอ้โห อะไร ลมมันกระจายลมกระจาย
เหรอ
ครับ
เฮ้ย
โอ้
อะไรโดน
แรงลมแรงลม
อุ้ยเฮ้ย นี่มีนู่น
แรงลมแรงลมแรงลม
ไม่ใช่แรงลม นี่เราไม่ได้เบิ้ลนะเนี่ยนี่เราไม่ได้เบิ้ลนะ
อ่า
นี่เราไม่ได้เบิ้ลนะ
<laughs> ผมปิว
เฮ้ย
ผมปิวผมปิว
ต้นไม้มันเด้งดึงดังดึงดังอ่ะ
มีอะไรอยู่ในต้นไม้เปล่า
เฮ้ย
ไอ้นนท์เข้าไปดูดิ
เอ้าไหนมึงดับเครื่องมึงดับเครื่องมึงดับเครื่อง ขอโทษนะ เราไปเล่นอะไรกันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย เอาไงใช่ป่ะ
นิ่งกิ๊บ <laughs> ท่อรถท่อรถ
ท่อรถ
แรงอัดของรถ
นะอ้าวสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
89,000 บาท
และใครสนใจตุ๋ยเปิดไปเบอร์ไปที่
062-835-2742 062-563-0990
เบอร์ใคร
เบอร์ผมเองเดี๋ยวผมบริการตุ๋ยตูดให้ฟรี
โอ้สวัสดีครับ <laughs> สัตว์น่ากลัว